กาฬสินธุ์รอรักเหรอ ใช่หรือเปล่า
ฮะ
กาฬสินธุ์อะไรก็ไม่รู้อะ
ร้องเป็นเหรอ
ลองเป็น
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อ
สาวกาฬสินธุ์รอรักเหรอ ไม่ใช่ สาวอะไรอะไรกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์อ่ะ
หนุ่มนักข้าวสาวนาเกลือเหรอสาวกาฬสินธุ์
เออชาวนาเกลือเออใช่ใช่ใช่
อาสาวนาเกลือมันต้องร้องคู่
เอ้ยสาวนักเกลือมันเพลงคู่
จริงเหรอ
มันต้องหญิงชาย
เออมามามาห้องจำห้องค่อยๆ
คู่กันคู่กัน
เอาเอาไอ้แหม่มก็ได้
หนุ่มนาข้าวร้องด้วยกัน
ไปสาวนาเกลือใช่ใช่ใช่
ร้องด้วยกันร้องด้วยกันไม่มีปัญหา
อ๋อร้องหมู่ไปเลยงั้นน่ะ
ร้องหมู่ไปตอบกันตอบกันมา มามาแล้วก็จะ bye bye
ใช่
มอบให้แม่บัวเด้อ ถอยหลังนะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ข้าวเหนียวค่ะ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
บ้านของพี่คนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับเป็นบุญของน้องมาพบที่ทักน้องก่อน
จ้ะ
ไป
ที่สมุทร
สมุทรสาคร
อย่ามาว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
ที่ทำนา
มาปลูกข้าว รักมาสาวแก้มเลือ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
ถ้าพี่จ๋าไปขอไป
คนเหงาไป ขอพ่อจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
เดี๋ยวสามแม่ก็จะ bye bye แล้วนะ
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเลือ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ ง ถ้าพี่ป่าไปขอไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ วันนี้ท่านดรคงหลับไปหลายรอบแล้ว
คุณผู้ชมคะไม่มีงานใดที่เลิกลา มันต้องมีเลิกลากันนะคะต้องกราบขอบคุณ
มันถึงเวลาที่จะต้องกลับ
ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นออนขอบคุณแม่วิไลขอบคุณแม่นอมด้วยจาก
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมจาริกนะคะ
ผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
แล้วก็ เดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยโรคโควิด
ชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสื่อสารแหม่มทีวีขอขอบคุณ แหม่มวางใจใช้แป้งดาราเบอร์สามค่ะ วางใจใช้แป้งดารา